สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้อากาศหนาวมากๆเลยนะครับซึ่งต้อมก่อนหน้าต้อมเพิ่งพาคุณแม่พวงเงินไปเดินออกกำลังกายมานะครับแล้วก็เพิ่งมาอาบน้ำนะครับก็วันนี้มีเรื่องความประทับใจอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆได้ฟังกันนะครับก็คือว่าเมื่อวานนี้ต้อมได้มีโอกาสโทรหาคุณพี่ท่านหนึ่งแล้วก็อีกคุณพี่หลายๆท่านที่ต้อมได้รู้จักในวงการช้างที่เขามีความเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ก่อนหน้าต้อมก็ให้พี่อีกท่านหนึ่งที่เขามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับช้างเหมือนกันได้มาดูคุณแม่โพเงินนะครับว่าท้องจริงไหมลักษณะทางกายภาพเป็นยังไงบ้างจริงอย่างที่ หลายๆคนพูดหรือเปล่าต้อมก็ให้คนทางสุรินทร์มาด้วยแล้วก็พี่ๆหลายๆคนที่เขาดูแลเกี่ยวกับช้างนะครับมาดูช่วยกันว่าเขาท้องจริงไหมซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะต้อมซื้อแม่โพเงินมาประมาณช่วงต้นปีใช่ไหมครับก็ผ่านตอนนี้ผ่านมาประมาณปีหนึ่งแล้วคือ12เดือนเนาะก็ตอนนั้นก็รู้อยู่แหละว่าเขาผสมมาแต่ผสมมาแค่ครั้งเดียวแต่ต้อมก็ไม่คิดว่าเขาจะติดหรือไม่ติดต้อมคิดว่าเอ๊ะอาจจะไม่ติดเพราะว่าช้างเนี่ยค่อนข้างดูยากมากแล้วก็ในการผสมช้างแต่ละครั้งไม่ใช่ว่าผสมแล้วติดเลยนะครับมันช้างเป็นอะไรที่ติดลูกยากมากแล้วก็ให้ลูกยาก มันราคาถึงสูงเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ลูกง่ายเหมือนวัวเหมือนควายเราอะไรเงี้ยครับต้อมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเขาคงไม่ได้ท้องหรอกอะไรเงี้ยพอผ่านมาสักพักต้อมเห็นร่างกายเขาเริ่มสมบูรณ์ขึ้นต้อมก็เลยมีความคิดว่าต้อมจะหาพ่อพันธุ์สักเชือกนึงมาไว้ผสมเขาก็คืออาจจะไปจ้างเขามาผสมเนื่องจากว่าต้อมไม่สะดวกที่จะเอาแม่พงเงินขึ้นรถ10ล้อไปผสมเนื่องจากคุณแม่พงเงินเนี่ยไม่ชอบขึ้นรถกลัวตื่นรถอะไรเงี้ยครับต้อมก็เลยไม่อยากให้ไปต้อมก็เลยไปศึกษาไปปรึกษาหลายๆคนบอกว่าต้อมน่ะอยากได้เอาช้างตัวผู้มาผสมแม่พงเงินจังเลยต้อมก็ไปคว้านหาหลายๆที่ ที่ว่าคิดว่าดี ปรากฏว่ามีพี่ท่านนึงบอกว่าน้องต้อมการที่น้องต้อมจะเอาช้างมาผสมกันเนี่ยแม่พงเงินพร้อมหรือยัง พร้อมของพี่นี่คือแบบไหนพี่คือต้อมไม่เข้าใจตอนแรกต้อมก็ไม่รู้จริงเนาะต้อมคิดว่าแต่เขาไม่ได้ท้องมาต้อมคิดว่าแต่ร่างกายเขาสมบูรณ์แล้วแล้วต้อมก็จะเอามาผสมเลยอะไรเงี้ยครับต้อมก็เลยคิดไปเองอย่างนั้นเขาบอกว่าการที่จะเอาช้างมาผสมได้ต้องให้ช้างนะมีน้ำเมือกขาวๆไหลๆออกมาก่อนเหมือนวัวเหมือนอะไรเงี้ยที่เขาจะผสมกันให้พูดง่ายๆว่าให้ไข่ตกก่อนนะอะไรเงี้ยต้อมก็บอกพี่แต่ว่าน้ำเมือกต้อมไม่มีเลยนะน้ำเมือกช้างของต้อมไม่มีน้ำเมือกเลยต้อมคิดว่าเขาสมบูรณ์ทางกายภาพแล้วอะไรเงี้ยครับต้อมคิดไปประมาณนั้นต้อมก็เลยบอกว่าถ้างั้นรอให้น้ำเมือกไหลออกมาก่อนแล้วค่อยหาตัวผู้มาดีกว่าเราจะเอาตัวผู้ไปผสมแบบเสียเงินทิ้งเฉยๆเพราะว่าค่าผสมน้ำ 15,000 จะติดไม่ติดก็ช่างคือค่าผสม 15,000 ค่ารถอีก 20,000 แล้วก็ค่าเสียเวลาอีก 10,000 เป็น 45,000 เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาต้องมาอยู่กับเรา10 ถึง 15 วันในการผสมช้างต้องใช้เวลาประมาณนั้นนะครับก็คือต้องให้ขึ้นหลายๆครั้งหน่อย 2-3 วันขึ้นครั้งนึงอะไรเงี้ยครับต้องก็เบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายประมาณ 45,000 พี่ท่านนึงก็บอกว่าน้องต้อมที่เพิ่งให้ตัวผู้มาดูช้างเราก่อนดูไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ยครับต้อมก็เลยโอเคเชื่อพี่เขาพอดูคุณแม่โพเงินไปเรื่อยๆเอ๊ะทำไมคุณแม่โพเงินอาการพฤติกรรมแกเปลี่ยนไป นมเริ่มใหญ่ขึ้นต้องลองมาลองสังเกตดีๆเอ๊ะนมเริ่มใหญ่ขึ้นจากแต่ก่อนเยอะมากแล้วก็พฤติกรรมการกินพฤติกรรมการเดินพฤติกรรมการนอนแม้กระทั่งกลิ่นฉี่ที่ออกมานี่ก็แบบแปลกไปจากเดิมเยอะมากเลยก็คือแบบกลิ่นฉี่เขาจะฉุนแล้วก็เวลาเดินไปดีๆก็จะเอาหางตัวเองเนี่ยฟาดท้องตัวเองดังตึ๊บตึ๊บก็คือแบบมันเป็นพฤติกรรมของช้างท้องทั้งหมดเลยที่ต้องพูดมาเนี่ยก็คือแบบพี่เขาบอกต้อมช้างต้อมท้องนะเนี่ยอะไรเงี้ยคืออันนี้พฤติกรรมภายนอกนะครับคือโดยรวม 5-6 ข้อนี้ถูกหมดเลยแต่พฤติกรรมภายในก็คืออีก 20% เนี่ยก็คือ 80% ภายนอกเนี่ยใช่เลย 100% ส่วนอีก 20% ที่มองไม่เห็นนี่คือเอามารอลุ้นกันเพราะว่าช้างเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างดูยากมากในเรื่องของว่าเขาจะท้องหรือไม่ท้องแต่องค์ประกอบโดยรวมของแม่โพเงินเนี่ย 80% ภายนอกเนี่ยคือท้องเลยนั่นแหละครับก็คือว่าตอนนี้อายุครรภ์เขาได้ 12-13 เดือนแล้วนับไปอีกประมาณ10 เดือนก็คงถึงกำหนดคลอดของเขานั่นแหละครับก็คือว่าถ้าบุญบารมีของเรามีจริงๆหรือว่าบุญเรามีจริงๆก็คงได้ลูกช้างแหละครับแต่ว่าถ้าเขาท้องให้ก็ถือว่าสุดโชคดีสุดยอดแล้วแหละแต่ถ้าไม่ท้องก็ไม่เป็นไรขอให้สุขภาพร่างกายของคุณแม่โพเงินแข็งแรงต้อมก็ดีใจแล้วครับแต่ว่าต้อมก็มีความเชื่อแล้วก็มีเซนส์ส่วนตัวว่ายังไง แม่โพเงินก็ท้องให้เราอยู่แล้วเพราะว่า กายภาพมันบอกจริงๆครับต้อมก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองตอนแรกต้อมเข้าใจว่าคุณแม่โพเงินยังไม่ได้ท้องเพราะว่าผสมครั้งเดียวคงไม่ติดหรอกต้องคิดอย่างนั้นแต่ฟังพี่หลายๆคนบอกว่าน้องต้อม บางเชือกเนี่ยสอดใส่ ตัวผู้ยังไม่ถึงขั้นหลังแบบสุดยอดเลยนะก็ยังติดก็มีอยู่เคสอยู่สวนนงนุชเขาเล่าให้ฟัง รู้สึกว่าจะตัวผู้สอดใส่แค่ครั้งเดียวแล้วก็เหมือนแบบเขาเรียกอะไรยังไม่เต็มที่เนี่ยแค่สอดใส่นิดนึงแล้วเหมือนน้ำเชื้อมันหลั่งมานิดเดียวเท่านั้นเองแล้วก็ตัวผู้ยังหลั่งไม่สุดเงี้ยออกมา ครั้งเดียวแล้วก็ติดเลยบางเชือกผสม 6-7 ครั้งถึงติดก็มีก็แล้วแต่ช่วงจังหวะแล้วแต่แบบ โอกาสแล้วก็แล้วแต่บุญบารมีของเจ้าของช้างด้วยอะไรเงี้ยครับต้อมก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าแม่พวงเงินจะผสมครั้งเดียวแล้วติดเพราะว่าที่ต้องไปสุรินทร์ล่าสุดเนี่ยต้อง ไปหาต้นตอว่าใครเป็นคนเอาแม่พวงเงินผสมครั้งล่าสุดนี้เท่าละช่วงเป็นเดือนไหนอะไรยังไงปรากฏว่ารู้แม้กระทั่งคนไหนเอาผสมรู้แม้กระทั่งพ่อพันธุ์ชื่ออะไรรู้แล้วที่สำคัญมีแม้กระทั่งคลิปเขาถ่ายไว้ต้องอุ้ยดีใจมากๆเลยที่ต้องไปสุรินทร์ครั้งล่าสุดนี้ไม่สูญเปล่าต้องได้ข้อมูลมาเยอะเลยแต่เอามาลุ้นกับแม่พวงเงินว่าแม่พวงเงินจะท้องให้เราจริงๆไหมแต่ตอนนี้ก็คือกายภาพเขา 80% เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของช้างท้องไปเลยไม่เรื่องของการกินการนอนแล้วก็เรื่องของพฤติกรรมต่างๆกินฉี่เอยอะไรเอยอะไรเงี้ยมันก็ส่งผลทำให้รู้สึกว่า เขาเนี่ย ท้องจริงๆนะอะไรเงี้ยครับต้อมก็รู้สึกว่าอุ้ยดีใจมากๆเลยก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านเลยนะครับที่ติดตามต้อมมาตลอดเลยก็ หวังว่าคงเป็นข่าวดีสำหรับชาวด่านขุนทดเราชาวจังหวัดนครราชสีมาเราถือว่าเป็นช้างเชือกแรกของคนโคราชเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเขาคลอดให้เราจริงๆเนี่ยก็คือว่าเป็นช้างน้อยเชือกแรกเลยก็ว่าได้ต้อมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยแล้วก็ รู้สึกว่ายังไงล่ะถามว่ามีคนบอกว่าน้องต้อมจะขายเขาไหมแบบพูดเลยนะถามตั้งแต่ช้างยังไม่ออกมาเลย <laughs> ต้อมบอกว่าถ้าช้างออกมาจริงๆต้อมจะไม่ขายเขาหรอกแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าช้างเชือกแรกของครอบครัวหรือของอะไรก็ช่างเขาให้ขายออกต้อมอาจจะขายแบบแก้เคล็ดแบบถึงว่าอาจจะขายให้น้องไปโอนหรือโอนให้ญาติไปอะไรเงี้ยแต่ว่าช้างยังอยู่กับเราอยู่คือแบบทำแก้เคล็ดไปเพราะว่าเขาถือว่าช้างเชือกแรกต้องเอาออกต้องขายออกต้องอะไรออกหรืออาจจะต้องมีวิธีแก้เคล็ดอย่างอื่นแต่ว่าต้อมจะไม่ขายออกไปเลยอะไรเงี้ยถ้าต้อมยังมีลมหายใจอยู่ต้อมก็จะดูแลเขาจนถึงที่สุดเลยแล้วก็อาจจะทำเป็นศูนย์ช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างของด่านขุนทดเราอันนี้ความฝันของต้อมแล้วต้อมก็จะทำให้มันจริงๆเป็นศูนย์ดูแลช้างอะไรเงี้ยครับต้อมก็คิดอย่างนั้นมีเชือก มีลูกคุณแม่คุณโมเงินแล้วเผื่อเศรษฐกิจดีขึ้นเผื่อต้อมพอมีอยู่มีกินอีกต้อมอาจจะไปหามาเพิ่มอีกสักเชือกสองเชือกให้มันเป็นโฮมสเตย์ไปเลยอย่างเงี้ยต้อมใฝ่ฝันต้อมอย่างนั้นมันเป็นความสุขของต้อมจริงๆต้อมไม่ได้แบบอยากไปทำอย่างอื่นเหมือนคนที่เขามีตังค์แล้วอะไรเงี้ยต้อมแบบอยากอยู่แบบพอเพียงอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งอย่างเงี้ยต้อมมันเป็นความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่อันนี้เป็นความใฝ่ฝันของต้อมแล้วก็ คือถ้าไม่มีเหล่าบรรดา FC ถ้าไม่มีเหล่าบรรดาคนสนับสนุนพี่ๆทุกคนสำคัญกับต้อมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่อ้อยพี่สุพี่หลายๆคนทุกคนที่เคยช่วยเหลือต้อมมาไม่ว่าจะเป็นคนเล็กๆคนน้อยเนี่ยสำคัญกับต้อมทุกอย่างเลยถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้ถ้าไม่มี FC ถ้าไม่มีแฟนคลับต้อมก็คงไม่มีโอกาสนี้ได้มีวันนี้นะครับบอกเลยคือเราไม่ลืม คุณคนสำคัญเหล่านี้นะครับคนที่คอยอยู่เคียงข้างต้อมคอยสนับสนุนต้อมมาไม่จะเป็นพี่เจ๊กอันนี้ก็สำคัญคือถ้าต้อมไม่ได้พี่เจ๊กต้อมก็คงไม่ได้มีโอกาสได้เลี้ยงแม่พวงเงินเพราะว่าเงินส่วนหนึ่งพี่เจ๊กก็ออกช่วยต้อมในการซื้อแม่พวงเงินไถ่ชีวิตแม่พวงเงินมานะครับอันนี้พูดตรงๆแล้วก็พี่อ้อยที่ท่านก็ได้มีโอกาสสร้างโรงนอนให้กับแม่พวงเงินมูลค่าหลายบาทเลยพี่อ้อยก็ได้ทำให้นะครับตอนนี้ก็เป็นพี่สาวที่ต้อมรักที่สุดเลยนะครับพี่อ้อยเนี่ยแล้วก็หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารหรืออะไรผลไม้จริงๆช้างเนี่ยถ้าใจไม่รักจริงบอกเลยเลี้ยงเขาไม่ได้นะไม่ใช่ว่ามีเงินซื้อแล้วจบนะไหนต้องมาปวดหัวเอาคนเลี้ยงไหนต้องมาเรื่องของค่าอาหารบอกเลยถ้าไม่รักจริงบอกเลย เลี้ยงเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรคุณแม่พวงเงินต้องเอามาเนี่ยต้องไม่ได้มีรายได้จากเขานะครับเพราะต้องไม่ได้ให้เขาไปทำงานต้องไม่ได้เขามารับนักท่องเที่ยวเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่าต้องต่อไปนี้ช้างที่สวนต้อมจะไม่มีแท็กซี่ช้างแล้วนะครับต้อมไม่ให้แม่พวงเงินเดินนานแล้วต้อมมาคิดได้เอ๊ะสงสารเขาอะไรเงี้ยต้อมก็มีรายได้มาจาก FC ที่มาคอยช่วยซื้อผลไม้เล็กๆน้อยๆนั่นแหละครับต้องเอาเงินจากตรงนั้นแหละไปซื้อกล้วยซื้ออะไรให้เขาเพราะว่าคุณแม่พวงเงินหรือช้างหลายๆเชือกเนี่ยกินค่อนข้างเยอะมากๆเพราะฉะนั้นต้อมก็เห็นใจคนที่มีช้างนะตอนแรกต้อมก็สงสัยเอ๊ะทำไมคนที่มีช้างทำไมต้องเข้ามาไลฟ์สดขายผลไม้นู่นนี่นั่นพอมาเลี้ยงด้วยตัวเองถึงรู้อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองคือมันต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเยอะมากในการดูแลเขาถ้าใจไม่รักจริงบอกเลี้ยงไม่ได้นะครับแต่อันนี้ต้อมใจรักมากๆต้อมถึงขั้น ลงทุนขายทองลงทุนหาเงินลงทุนเอาเงินเก็บทั้งหน้าตักเนี่ยไถ่ชีวิตเขาออกมาเนี่ยก็เพื่อเขาถ้าคนไม่รักจริงคงไม่ขนาดนั้นหลายๆท่านบอกว่าหลายๆคนบอกทำไมมาดามไปออกงานแต่ละครั้งทำไมไม่เห็นใส่ทองใส่หยองเหมือนเมื่อก่อนเลยบอกตรงๆแบบไม่อายนะต้องขายออกไปหมดแล้วต้องคิดว่าของเหล่านั้นเป็นสมบัตินอกกายต้องสามารถหาใหม่ได้ตลอดเวลาซึ่งช่วงนั้นต้องจ่ายเงินค่าช้างเจ้ากับเจ้าของช้างเขามันถึงสัญญามันถึงกำหนดกันแล้วไง มีไม่มีเราก็ต้องหาสุดท้ายต้องมีสร้อยข้อมือหรือทองคำแท่งเล็กน้อยที่ต้อมเก็บมาอยู่ต้อมขายออกไปหมดเลยขายออกไปซื้อช้างหมดแล้วพูดแบบไม่อายต้อมคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเดี๋ยวต้อมก็หาไม่ได้หมดสุดท้ายเห็นไหมครับพอขายออกไม่พอซื้อแม่พวงเงินเข้ามาได้ไม่นานต้อมก็ได้มีเงินมาซื้อที่ซื้อทางเพิ่มเติมอีกเห็นไหมครับมันก็จะทำให้บุญหนุนนำเรามาตลอดอย่างเงี้ยต้อมเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วต้อมก็ศรัทธาตรงนี้นะครับเวลาจะหมดแล้วนะครับยังไงต้อมก็ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ติดตามต้อมนะครับก็ถ้าต้อมมีอะไรข่าวดีอะไรข่าวสารอะไรต้อมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับฟังรับทราบใหม่อีกครั้งนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ